คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อเรื่องของพลังงานนะคะต้องดูค่ะเพราะว่าขนาดนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยพุ่งขึ้นไวมากๆซึ่งในกลุ่มของน้ำมันดีเซลนะคะเป็นน้ำมันที่กลุ่มรถบรรทุกแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยใช้กันเยอะเลยล่าสุดก็ได้มีการยื่นข้อเสนอไปทางฝากฝั่งรัฐบาลว่าให้ช่วยกันหน่อยช่วยตรึงราคาน้ำมันให้อยู่ที่ลิตรละ25 บาทนะคะซึ่งทางรัฐบาลเองก็มีการตอบรับบอกว่าช่วยตรึงได้เพียงแค่30 บาทต่อลิตรเท่านั้น ในอนาคตเนี่ยก็เร่งนะคะที่จะกู้เงินเพิ่มอีก 20,000 ล้านบาทค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.เห็นชอบให้ยุติการลดสัดส่วนน้ำมันดีเซลเป็น B6 และกลับมาใช้ดีเซล B7 B10 และ B20 ตามเดิมตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้พร้อมกับใช้เงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกิน30 บาทต่อลิตรซึ่งปัจจุบันยังมีเงินเหลืออยู่ประมาณ 9,000 ล้านบาท แต่หากสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกยังปรับสูงขึ้นต่อเนื่องก็จะพิจารณากู้เงินเพิ่มอีก 20,000 ล้านบาทเพื่อที่จะได้นำเงินก้อนนี้มาช่วยตรึงราคาน้ำมันในช่วง 3-4 เดือนข้างหน้ารวมทั้งจะประสานกระทรวงการคลังค่ะ ที่จะได้เข้ามาช่วยหามาตรการอื่นๆมาเสริมยอมรับนะคะว่าการลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันเป็นอีกทางเลือกจากปัจจุบันจัดเก็บที่ 5.99 บาทต่อลิตร ส่วน LPG ครัวเรือนค่ะจะตรึงราคาที่318 บาทต่อถังซึ่งถังหนึ่งจะมีปริมาณอยู่ที่ประมาณ15 กิโลกรัมไปจนถึงสิ้นปีนี้นะคะหรือว่าประมาณช่วงเดือนมกราคมของปีหน้ารวมทั้งตรึงราคาไฟฟ้าเพื่อไม่ให้กระทบต่อประชาชนแม้ขนาดนี้ราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกจะปรับสูงขึ้นสูงก็ตาม ส่วนกรณีกลุ่มรถบรรทุกค่ะที่เรียกร้องดีเซลไม่เกิน 25 บาทต่อลิตรทางฝากฝั่งของนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวนะคะว่าจากที่ได้หารือร่วมกันต่างไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบต่อต้นทุนราคาสินค้าและจากการพิจารณาของภาครัฐเห็นว่าการตรึงราคาไม่เกิน 30 บาทเป็นระดับราคาที่เหมาะสมต่อสถานการณ์โดยยังมีมาตรการช่วยเหลือเจ้าของรถบรรทุกอย่างเช่นการให้เงินเยียวยา 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คนตามมาตรา 33 ของกระทรวงแรงงานเป็นต้นนะคะก็คือข้อเรียกร้อง 25 บาทต่อลิตรเนี่ยตอนนี้ยังทำไม่ได้แต่ก็จะเป็นความช่วยเหลือด้านอื่นแทนอย่างเช่นเงินเยียวยาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทางฝากฝั่งของกรมการค้าภายในค่ะก็ได้มีการหารือห้างค้าปลีกค้าส่งรวมทั้งร้านสะดวกซื้อแล้วก็ห้างท้องถิ่นยืนยันยังมีปริมาณสินค้าเพียงพอกับการจัดส่งสินค้าก็เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วโดยขอความร่วมมือนะคะให้ตรึงราคาสินค้าและจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายในสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ พร้อมกับย้ำให้ห้างต่างๆจัดเพิ่มสต็อกในสินค้ากลุ่มอาหารและของใช้ประจำวันที่นิยมจัดในชุดถุงยังชีพเพิ่มขึ้นและยังต้องมีจำหน่ายอย่างเพียงพอ นอกจากนี้ผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะนายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันค่ะบอกว่าตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2564 ก็คือปีนี้ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM จะปรับขึ้นค่าผ่านทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครซึ่งการปรับราคาในครั้งนี้นะคะเป็นการปรับขึ้นทุกๆ 5 ปีตามสัญญาสัมปทาน สำหรับรถ 4 ล้อค่ะจะปรับขึ้น 15 บาทคือปรับจาก 50 บาทเป็น 65 บาท รถ 6 ล้อถึง 10 ล้อปรับขึ้น 25 บาทค่ะจากราคาเดิมอยู่ที่ 80 บาทนะคะปรับขึ้นเป็น 105 บาทและรถมากกว่า 10 ล้อปรับขึ้น 35 บาทปรับจาก 115 บาทเป็น 150 บาทตามลำดับเบื้องต้นทางบอร์ดของกทพ.ได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะ ราคาน้ำมันก็กระทบไปหลายๆอุตสาหกรรมเลยนะคะ
ครับ
ครับ